ฮิโรโตะ เคียวกูจิ ทุ่มทุน ติดกล้อง 5 ตัว ถ่ายทอดสดไฟป้องกันซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยน รุ่นฟลายเวทของ WBA กับเพชรโกศลกรีนซึดะ เรือใบไข่มุก ในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ ผ่านช่อง YouTube ของเขา หวังได้มุมกล้องหลากหลาย ไม่แพ้ถ่ายทอดสดทางทีวี พร้อมประกาศน็อกผู้ท้าชิงชาวไทย โชว์สมาชิกของช่องตัวเอง ข่าวที่ 2 ไดโกฮิกะ เตรียมไล่ล่าแชมป์โลกรุ่นที่ 2 นักชกหมัดหนัก อดีตแชมป์โลก WBC รุ่นฟลายเวท ไดโกฮิกะ มีความต้องการที่จะคว้าแชมป์โลกรุ่นที่ 2 และเขาจะทำงานหนักเพื่อให้มีสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยม โดยเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ไดโกฮิกะ ถูกนักชกชาวนิการากัวอย่างคริสโตเฟอร์โรซาเลสเอาชนะและแย่งเข็มขัดแชมป์โลกไป และหลังจากนั้นเขาก็พักการชกไป 1 ปี และกลับมาชกอีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในพิกัด 118 ปอนด์ โดยที่โจจิโนกิโค้ชของไดโกฮิกะได้เริ่มทำการฝึกซ้อมในที่เปิดแล้วที่เมืองโยโกฮาม่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ยิมของเขามีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขากำลังจะกลับมา โจจิโนกิกล่าวสำหรับไดโกฮิกะนั้นมีสถิติการชก 16 ไฟและทั้ง 16 ไฟก็เป็นการชนะน็อกทุกไฟและในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ เขาก็จะขึ้นชกกับเซยะทัตสึมิที่โคโรคุเอ็นฮอประเทศญี่ปุ่นในกำหนด 10 ยก ซึ่งตัวของไดโกฮิกะคาดหวังที่จะขึ้นชกอีกครั้งในช่วงสิ้นปีนี้ เพื่อที่จะชิงแชมป์โลกรุ่นที่ 2 นั่นเอง